สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบแปด นะครับ ชื่อตอนว่าหอกเลือดปีศาจนะครับ สำหรับตอนที่แล้วนะครับหานเซินได้ตกอยู่ภายใต้วงล้อมของเหล่าไนโกสนะครับทำให้ต้องเรียกเกราะป้องกันออกมาเพื่อที่จะหนีออกไปจากดวงดาวไนโกสทำให้ดยุคสลิปเลสต้องใช้อาวุธระดับราชันนะครับของคานที่มอบให้ แต่ว่าอาวุธระดับราชันนะครับถ้าจะใช้ก็ต้องมีเงื่อนไขนั่นก็คือจะต้องสังเวยเลือดนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองมาลุ้นกันว่าการเสียสละครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่าและหอกเลือดปีศาจเนี่ยจะสามารถทำลายโล่ป้องกันของหานเซินได้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกันครับ ดยุคสลิปเลสแผดเสียงร้องขึ้นท้องฟ้าด้วยความโกรธและเหล่าไนโกสคนอื่นๆก็กรีดร้องตามพวกเขาล้มเลิกการโจมตีใส่โล่ป้องกันของหานเซินและหันมาใช้กรงเล็บตัดร่างกายของตัวเองแทนเลือดมากมายไหลลงมาราวกับสายฝน ดยุคสลิปเลสแกว่งหอกเลือดปีศาจในมือเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์อย่างช้าๆลวดลายสีแดงของมันเริ่มจะเรืองแสงขึ้นมาและเลือดก็ถูกดูดเข้าไปหามัน ดูเหมือนกับว่าเลือดจะถูกดูดไปรวมกันที่ผิวโลหะของหอก แต่ไม่ว่าเลือดจะหยดลงมาบนหอกมากสักแค่ไหนมันก็ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวที่สูญเสียไป แสงสีแดงเริ่มจะส่องสว่างไสวออกมาจากหอกขึ้นเรื่อยๆและปลายหอกก็ส่องแสงสีเลือดออกมา แสงสีเลือดดูเหมือนกับว่าสามารถทำลายทั้งดวงดาวได้เลย ดยุคสลีปเลสร้องคำรามเธอกระพือปีกและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับพายุ เธอดูเหมือนกับดาวหางสีแดงที่กำลังบินข้ามท้องฟ้าไปชนกับโล่โปร่งใสสีฟ้าแสงสีแดงบนปลายหอกระเบิดออกแต่ทว่าโล่ป้องกันสีฟ้ายังไม่แตกสลาย มันยังมีพลังงานไม่มากพอเจ้ารีบโจมตีเร็วเกินไปเลือดที่เจ้ารวบรวมมาก็จะสูญเปล่าเจ้าเห็นลูกแก้วเลือดปีศาจที่หอกใช่ไหม มันจะเริ่มเรืองแสงออกมาก็ต่อเมื่อพลังงานเข้าไปในหอกจนเต็มแล้ว เจ้าต้องจู่โจมในตอนที่มันสว่างขึ้นมาแบบนั้นหานเซินและคนอื่นจะถูกทำลายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว คานพูด ดยุคสลิปเลสไม่มีทางเลือกอื่นดังนั้นเธอจึงเรียกร้องไนท์โกสอีกครั้งเมื่อพวกไนท์โกสได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอพวกเขาก็เริ่มจะฉีกร่างกายตัวเองอีกครั้ง หอกเลือดปีศาจสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆขณะที่เลือดไหลลงมาราวกับห่าฝนพลังของหอกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่พวกไนโกสก็เริ่มจะอ่อนแรงลงไปเช่นกันหลายคนสูญเสียเลือดมากจนเกินไปทำให้ร่วงตกมาลงบนพื้น ทำไมลูกแก้วถึงยังไม่เรืองแสงขึ้นมาอีกดยุคสลีปเลสตะโกนใส่คาน นี่เป็นอาวุธระดับราชัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปิดใช้งานพลังที่เต็มที่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของไนโกสจำเป็นต้องตายเพื่อกระตุ้นพลังงานให้มันตื่นขึ้นมาคานพูด ข้าจะปล่อยให้พวกเขาตายไม่ได้ ดยุคสลีปเลสพูด มันไม่มีหนทางที่ถอยกลับอีกแล้วพวกเราต้องฆ่าหานเซินในตอนนี้ถ้าหากพวกเขาหนีไปจากดวงดาวนี้ได้พวกเขาก็จะติดต่อกับปราสาทนภาหลังจากนั้นพวกเราทั้งหมดก็จะถูกฆ่า คานพูดอย่างใจเย็น ดยุคสลีปเลสกำหอกเลือดปีศาจเอาไว้แน่นเธอรู้สึกเจ็บปวดขณะที่พวกไนโกสหลายตัวร่วงลงไปนอนกองกับพื้น ไนโกสเหล่านั้นกินสิ่งมีชีวิตเข้าไปโดยเหตุนั้นจิตใจของพวกเขาจึงไม่ปกติแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงเชื่อฟังคำสั่งของดยุคสลีปเลส ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้ได้ มันเป็นเพราะพวกเจ้าที่ทำให้พวกข้าต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ดยุคสลีปเลสบินมาตรงหน้าโล่สีฟ้าและคำรามใส่หานเซินด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวดยุคสลีปเลสเจ้าเป็นคนทำให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้เอง หานเซินยิ้ม คำพูดของหานเซินทำให้เธอโกรธยิ่งกว่าเดิมเธอกรีดร้องเพื่อเร่งให้เหล่าไนโกสสังเวยเลือดมากยิ่งขึ้นอีกเร็วๆเข้าเรืองแสงขึ้นมาสักทีดยุคสลีปเลสมองไปที่ลูกแก้วเลือดปีศาจโดยหวังว่ามันจะเรืองแสงออกมาในเร็วๆนี้ หานเซินโล่ของเจ้าจะป้องกันมันได้ไหมพลังของหอกนั่นดูเหมือนจะเป็นระดับพลังระดับราชัน ชายที่ได้รับบาดเจ็บพูดกับหานเซิน โล่ป้องกันของหานเซินแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแต่มันดูเหมือนกับแก้วบางๆเท่านั้นเขาจึงไม่คิดว่ามันจะป้องกันการโจมตีของพลังระดับราชันได้ มันควรจะไม่เป็นอะไร หานเซินพูด ความจริงแล้วหานเซินเองก็ไม่แน่ใจเช่นกัน ใบเสมาของราชาแมลงปีศาจเป็นวิญญาณอสูรราชันกายพันธุ์นั่นหมายความว่าพลังของมันอยู่ในระดับเดียวกับครึ่งเทพซึ่งมันสูงกว่าหอกระดับราชันของดยุคสลิปเลสดังนั้นมันควรจะป้องกันได้ แต่ทั้งหมดก็แค่ทฤษฎีเท่านั้นหานเซินไม่เคยได้ทดสอบพลังป้องกันของใบเสมามาก่อนดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่ามันจะรับการโจมตีได้มากขนาดไหน นั่นหมายความว่ายังไง ดวงตาของชายที่ได้รับบาดเจ็บเบิกกว้างขณะมองไปที่หานเซิน หมายความว่า มันน่าจะป้องกันได้ไง หานเซินหัวเราะออกมา นี่เจ้าล้อเล่นแน่ๆ ชายคนนั้นกุมขมับตัวเอง เขาดูหดหู่ขณะที่พูดออกมา ข้ามักจะโชคร้ายอยู่เสมอ ดังนั้นอย่าหวังพึ่งโชค แต่ทางเลือกเดียวของเราในตอนนี้ก็คือลองเสี่ยงกับมันดู หรือว่าเจ้ามีความคิดอะไรที่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอ หานเซินยังคงหัวเราะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าข้าคนนี้ต้องมาตายอยู่ที่นี่ ชายที่ได้รับบาดเจ็บพูด เจ้าชื่ออะไร จู่ๆหานเซินก็ถามขึ้นมา ชื่อของข้าก็คือซีเหมินย่ง ในเวลาแบบนี้เจ้ายังมีเวลามาถามชื่อของข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าไม่เอาเวลาไปคิดหาหนทางที่จะหลบหลีกพลังที่น่ากลัวนั่น ซีเหมินย่งพูด ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าทั้งดวงดาวไนโกสท่วมไปด้วยเลือด กลิ่นของมันปกคลุมไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แม้แต่ท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมด้วยเมฆสีแดง ครึ่งหนึ่งของพวกไนโกสได้ตายไป มันคือราคาที่สูงเกินไปเพียงเพื่อจะแลกกับพลังระดับราชัน ใบหน้าของเดยุคสลิปเลสเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ขณะที่เธอจ้องมองไปที่หานเซิน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับขุมนรก ผืนดินเต็มไปด้วยร่างของไนโกสจำนวนมากที่ตายจากการเสียเลือด ขณะที่ไนโกสทุกตัวบนท้องฟ้าก็สั่นไหวราวกับว่าพวกเขาจะสามารถขาดใจตายได้ทุกเมื่อ ดยุคสลิปเลสอยากจะร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือด แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะทำได้อีกแล้ว ตูม ในที่สุดลูกแก้วก็เรืองแสงขึ้นมา แสงสีแดงส่องสว่างขึ้นไปทั่วหอกเลือดปีศาจ ทำให้ดูเหมือนกับว่าดยุคสลิปเลสกำลังถือเลเซอร์สีแดงอยู่ในมือ ไปลงนรกซะ ดยุคสลิปเลสแทงหอกเข้าใส่โล่โปร่งใสสีฟ้า แสงสีแดงที่น่าตกใจพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า หานเซินพยายามจะหลบ แต่แสงสีแดงนั้นน่ากลัวเกินไป และดูเหมือนกับว่ามันล็อกเป้ามาที่เขา แสงสีแดงเป็นเหมือนกับภูเขาไฟที่เพิ่งจะปะทุขึ้นมา มันไม่มีทางไหนที่พวกหานเซินจะหนีไปได้ แม้แต่ชั้นบรรยากาศก็ถูกฉีกขาดด้วยแสงสีแดงนั่น จบไปแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบแปด นะครับ มาลุ้นกันต่อว่าหอกเลือดปีศาจเนี่ยจะสามารถทำลายโล่ป้องกันของหานเซินได้หรือเปล่า ซึ่งโล่ใบเสมาของราชาแมลงปีศาจเนี่ยก็เป็นวิญญาณอสูรระดับกายพันธุ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งนี่สุดยอดมากๆอยู่แล้ว ในส่วนของ The Duke Sleepless นะครับ ก็ต้องเดิมพันด้วยการสังเวยเลือดของเกือบทั้งกองทัพไนท์โกสเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงมากๆแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ต้องรอติดตามนะครับว่าพลังของหอกเนี่ยจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าและจะสามารถทำลายโล่ป้องกันของหานเซินได้จริงๆหรือไม่ มาติดตามได้ที่ตอนต่อไปตอนที่ สองพันเก้าสิบเก้า นะครับ ชื่อว่าใบเสมาไร้เทียมทาน และสุดท้ายนะครับฝากให้กำลังใจผู้อ่านนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือตามไปที่แฟนเพจกดติดตามได้นะครับขอบคุณทุกๆท่านมากๆครับสวัสดีครับ